ทำเบื่อยังก็นับยังก็มันเดี๋ยวเก็บ
อย่างนี้ฮะบ่ทำ
จะมานั่งท่ากินยังทำ
มานั่งสะเลาะสะแหละอยู่บ่มานั่งท่ากันหยังสบายดีพี่น้อง
เห็ด
สบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าพบพ่ออีกแล้วพบพ่อกับบ่าวหมีกะทีมงานเด็กๆส่วงยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆตะเวนใกล้สิตกดินอากาศหนาวอากาศเย็นคือเก่ามื้อนี้ก็อยู่กับเด็กๆหลานๆ
สบายดีป้าลุง
สบายดีจ้าพี่น้อง
คู่แฝดชิมอนพอชัยน้องเมยน้องทำสาวลอย แล้วก็เป็นน้องทิพย์แม่เจ้าได้เมื่อละ
เมื่อไร
เมื่อแล้วจะสินอนนี่บ่
เมื่อความไม่ใหญ่
เอาเฮามีหยังกินทำมื้อนี้
ข้าวปุ้น
ขอบคุณ
ข้าวปุ้นนั่นเอง อันนี้ถุงละ10บาทพี่น้อง
ห้องละสิบบาท
อ่าเจ้าที่ซื้อกินมื้อนั้นแหละ
นำมัน
เพิ่นนั่นเป็นรถตลาดนะนะ
เฮ้ยหายนะ
ถุงละ10บาท แต่ว่าแซ่บเด้ซื้อกินมื้อนั้นน่ะแซ่บ
เอามาอีก
เอาไปพักกะละ
เจ้านี่
เอามาอีก
มาคุณแม่มามาเอาธงไผธงมันใส่ธงใส่ธง
คือแดงมุ่งเลย
แดงหุ่งเอียงนอแดงหุ่งมันใช้ถ้วยได้ซะ
หัวเลี้ยวมันก็เกิดแดงมุ่ง
อีสังนอคือแดงหึง
ถ้วยครบอยู่เนี่ยถ้วยเด้เอาถ้วยโอเค เอาออกเอาใส่ไว้แล้วเอาออก ใส่น้ำรดเอาคุณแม่ค่าคำหมากกินบ่ได้
แม่กินบ่
เป็นบอกขึ้นบอกขึ้นให้
คุณแม่บอกกิน
มาเบิ่งลูกหลานกินสบายดี
คุณแม่กินบ่ได้พี่น้องก็
มานั่งส้มลูกหลาน
แล้วบ่ค่อยกินดอก
ใจเลย
กิน
เวลาลูกหลานกินนั่นกินนี่แล้วก็มานั่งเบิ่งแบบมีความสุขกับอ่าเห็นลูกหลานกิน
มาเบิ่งลูกหลานกิน ลูกหลานกินเห็นก็ภูมิใจมาคือ
คุณแม่น่ะกินหยังก็บ่ได้
ผู้
ประเภทเนื้อสัตว์เนื้อหยังแต่ว่า
ผักมันเป็นหยา
สิว่าถือก็แม่นและอีกอย่างก็เรากินแล้วคือจั่งซี้แล้วเรากินบ่ได้ข้าวปุ้นนี่เรากินแล้วท้องเสียโลด
มาทำกินผักบ่ กินผัก
เรากินได้แต่ผลไม้
คืออันเป็นหยาอืมผักเข้ามา
นี่เด้ผลผลไม้คุณแม่หมากส้มผัดข่าคำหมาก
ไม่ไม่ตกเหรอ
จากเด้เราก็บ่ได้ซีมเบิ่งฮะ
มันจะอีก
อ๋อหน่อยน้อยใช่ข้างในสูง
สิซีมเบิ่ง ย่อถ้วยกิโลทำ
เอา
แก้ได้เยอะ
ไปบ่กิน
ไอ้
เอาไป
ผักนะ
กินคือ
เลยเอาไปเลย
น้องทับบ่กินไอ้น้องทิพย์บ่กินผักหาบ่วงบ่บ่วงเรือมือสิดอก
น้องทับ
ไอ้กินก็งาน
เด็กๆเขา
อะย่อกิน
น้อย
บ่มักผัก
น้องทับ
เด็กๆก็บ่มักผัก
น้องทับ
ค่อยมักผัก
เอามากก็เอาออก
เฮาก็บ่มักบ่มักแล้วหยิบมาให้เอื้อยพี่
เอาบ่ได้พะเอาถ้วยไปซะเนี่ยมีจักถ้วยก็เดี๋ยวมีหกถ้วย
เจ็ด
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมันมีหกถุง
ค่อยปั่นกันเข้ากินบ่เบิด
ให้กินบ่เบิดนะ
เด้สองคนค่อยปั่นก็ครึ่ง
เออ
น้องทิพย์กินนั่นละบ่หลาย
ซีมึงรู้มันหวานแล้วมันสด
อืมคือมันเป็นร้ายแต่ละคำ
งอกเรือทิพย์งอกถ้วย
น่าถอยโทษร้อย
งอขวดใช่ลูก อืม
เอาบ่วงเลย
กระหมักส้ม
บ่แม่นบักเกี้ย
หัวของ
ใส่เมย ข้าวปุ้นถุงละสิบบาทก็พอกินอยู่นะแค่แม่นซื้อสองถุงยี่สิบบาทก็
แม่
สวดถ้วยก็ถือว่าหลายอยู่
ใช่ไหม
อีกอย่างสำคัญอัน
อืม
ปริมาณที่น้อย
เอา
เอา
ที่หลาย
ง่ายแล้ว
ยากมากเพื่อจะได้
ก็ตามถ้าว่าแซ่บแล้วคือผ่าน
เอาน้ำมันต้องเอาน้ำมันเขาบวก
ถ้ามันบ่แซ่บแล้วคือบ่มีประโยชน์หยัง
กินนะเย็นมีแต่กินกับกินบ่จะเฮ็ดเวียก
อ้าว
พากินแล้วมาลกผมงอกอันนี้
ก่อนนะ
บุรกบงอย
สวัสดีจ้าสบายดี
รกผมหอกผมแงกมันคือไอ้งอก
เบิดแล้วบ่
นี่เด้เบิดแล้วอะของเจนี่
เด้ผมหอกเขาง้างแต่อันนี้
ย่านเจอ้วน
เขาโป้งอะฮะ
บำรุงหมักไหมเด้อเจเด้อ
อืม บางมุ้งเริ่มร่วงหมักไหมผมจะได้ไม่ร่วง
ไว้กับมักไม้ เขาหัวมันเผาแงมันยัง
ผิวจะได้ดีๆน่ะ
ไปมากินเบิดบ่เขาแง่เขาพูดกับเขากินเบิด
ไทยเขาเอิ้นมันหยังเจ
มันแก้วค่ะ
อ่า
อืมมัน
หัวมัน
บ้านเฮาเอิ้นว่ามันเผาพี่น้อง
อยู่ลาว มันเผา
กะปิกะปิกุ้ง
ขาดบ่ได้คือกะปิกินกับอ่ามักพริกมักพริกดิบ กินข้าวปุ้นต้องมีกะปิ
เนี่ย คุณอะไร
คุณแม่นะค่าคำหมาก
กินแล้ว พอข้าเขาไปอยากหรอกมัน
แซ่บบ่ซิมอน
แน่มาทางนี้สิเบิดแล้ว
แซ่บ
แค่บด
หันมาให้
เขายังตัวแค่
เบิ่งได้พี่น้องพุ่น
แซ่บบ่ทิพย์
แซ่บ
ถ้าได้กินก่อนก็พุ่นได้กินผักให้มันเบิดก่อน
เอา
อืม
สลัดถุงละสิบบาทแซ่บอยู่บ่ลอย
แซ่บ
ข้าเจ้าเอาบัวหิมะแซ่บกว่านี้
ยังบ่หิมะ
อีกจักหน่อยก็สิได้กิน
ยังบ่หิมะ
อย่างเจ๊สิปลูกตีบัวหิมะ
โอ้ย พันธุ์ของฉันเต็มกล่องค่ะ
ป๊าดนามีพันธุ์บัวหิมะ
ได้พันธุ์มาแล้วค่ะข้าเจ้าส่งมาจากไทยพุ่นละค่ะ
เคยกินบ่ทำ
บัวหิมะ
บัว
ถ้าก็ได้เบิ่ง
เขาก็จะรู้
มีเขาจีน
บัวหิมะอันไหน
เนี่ยเขาก็
อืมเขาเห็นแต่เขาจีน
ข้าวจี
เอาจริง
ข้าวญี่ปุ่น
นี่อะไรข้าวจีนน่ะ
เขาจีเนี่ย
เขาญี่ปุ่นลืม
อำมาลาสิปลูกข้าวญี่ปุ่นบ่
เห็นเขาไม่คุ้น
บัวหิมะมันเป็นหัวคล้ายๆคืออ่าหัวมันเนี่ย
อืม
สีขาวแต่ว่า มันคล้ายคือมันเผานั่นแหละกลิ่นมันสิกรอบหวานนั่นเด้อืม
มันหวาน
ก็คือหัว
ส่วนมากเขาปลูกอยู่ทางภูอากาศเย็นแน่
หัวงอ
เอาบัดนั้นบัดเฮาสิมาปลูกอะไรปลูกดินแห้งนี่แบบนี้บ่
ลองเบิ่งค่ะ
ก็คือหัวคืนง่ายๆหน่อย
ดินที่โค้งๆแบบดินคลองน่ะงาม
อืม
คือมันคือพญาเปิด
อยู่บ้านเราอั่นบัวหิมะเขาเจ้าขายโลห้าสิบหกสิบบาทพู้นน่ะ
มีขายบ่
ขาย เขาเจ้าก็สั่งมาแต่ไทยพู้นแหละ
อยู่สอยู่อยู่ปากช่องมีบ่
อืม
เขาเจ้าขายออนไลน์
บ่มี จะมีแต่ออนไลน์อันเด้ไปซื้อมันต้องปลูกแถว
จะโพสต์ขาย แต่หัวหนึ่งสองหัวมันก็ได้แล้วโลน่ะ
มันหนัก
มันหัวใหญ่
เนาะหัวใหญ่ๆส่ำแขนนี่แหม
หัวใหญ่บ่
สองหัวมันก็โล
ส่ำ หัวมันต้นนี่แหม
ส่ำส่ำแขนนี่แหม
ทุกคนละเอามาเนี่ยมันหัวน้อยบ่
มันประมาณคืบหนึ่งนี่แหละ
อันนี้ชอบไหม
นอมัน
งอมันบ่
ทำเพิ่น
เออพอพ่อคอยออกให้คือหัวคิงก็ว่า
อืมเดี๋ยวมื้อหน้าข้อยสิสั่งอันมากินลองเบิ่ง
สั่งมาซิมแล้วเบิ่ง
อืม
เคยกินอยู่ตัวนึงมันก็สิกรอบหวานอยู่
ไม่รู้กันได้ค่ะยัง
มันเผาเพียงถ้าเขาซื้อมาใหม่ๆเขาเจ้าสิเอาไว้มันเหี่ยว มันจังหวาน
แม่นถ้ามันสดๆนะมันสิบ่ค่อยหวาน
ไปละ อืม
ถ้าเอาไว้เหี่ยวๆเป็นอาทิตย์จังซี่นะมันสิหวานขึ้น อากาศหนาวพี่น้องค่ำมามันแฮงหนาวแฮงลมสิหนาวสิร้อนอำมาลาก็ใส่สายเดียวคือเก่าหลายคู่หลายคนว่าเอาคันว่าหนาวอำมาลาคือใส่สายเดียว
ที่ตัวเอง
อัน
อุ้ย
โอ๊ย
หนังนางอะมันหนาพี่น้องจำนี่บ่สะท้านผิวนาง
คือจะ
เบอร์เจอเครื่องผิวค่ะ
เลย
นางนางนาอะไรยังไม่นา
เพราะว่าขานั่งเป็นเถิบเป็นเถิบแล้วค่ะ
บ่ได้หนาวอย่างเดียวด้านพร้อม
ฮ้อนก็บ่ฮ้อน
แกกินพ่อเนาะนี่แกกิน
หนาวก็บ่หนาว
แซ่บบ่ทำ
แกแล้วก็งาม
อังก็มาแต่บ้านยายรุ่น เพิ่นตำสินมีตำสินมีส่ง
เมื่อ อยู่ว่าเขากันเนาะ
อืม
กี่กี่นั่งเรียน
สี่หกสี่กี่แซ่บบ่เทพก็บ่ได้เผ็ดเนาะอันนี้รสชาติของเด็กๆบ่เผ็ดแต่ว่าแซ่บอยู่
เออหมดคือเอาบ่วงเอามาแม่มันก็คือเอาละบ่วงอะย้อยออกกดว่าอันเกาะนะบ่อยากเอาน้ำ
อ่าอันนี้มัน
เดี๋ยวมื้อมื้อใดว่างๆมื้อมื้อวันหยังทำ
เขาเงียน
วันศุกร์บ่เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์สิเฮ็ดข้าวปุ้นให้เด็กๆกิน
ว้าว
อืมเขาก็อยาก
มื้อน่ะเฮ็ดอีลอยบ่ได้อยู่บ่อยู่อยู่
คนบ่อยู่จะเฮ็ดยามใดคนบ่อยู่
สุดมาก
โอ้ยกาแฟ
เก็บมาน้ำยาไก่กะทิบ้าน ไก่บ้าน ไก่สองตัวแซ่บแซ่บ
เสร็จไก่อบฟางจากเมื่อ
ซื้อกระปุ้นมาเป็นเท้า
มึงบริเพศไหน
ไก่อบฟางกิน
เสานี่
พูดมานะครับเด้เขา
มันกำลังจะพูด
เดี๋ยวเขาบอกเขา
เมื่อบริเขาตอนแรง
เขาไม่จะเอาเออมันมาคำ
หนาว
เขาแยกเขาชอบไป
กินแล้วพาไปหาบน้ำตะเวน ไปเพิ่นค่ะซีมือผักสมหวาน สมหวาน ทางจังหวัดสมหวาน
เริ่มค่ำแล้วก็เริ่มเย็นแล้วค่ะขนาวก็คาดอาบน้ำ
จะแบ่งเขาหน้า
แกปั่นกันน้องคิดไงลูกเขาน้องคำแกคุณจะเพิ่งลูก
เอา
ช่วงนี้นะว่ามิจะกิน เสร็จหยังคะมันลบมันหนาวย่านไปหาก้นหาเขียก็ย่านงูเข้าหูเออเขาลงน้ำก็สะบัดสะบอมค่ะ
ว่าง หนาว
ตกลงคือบ่เฮ็ดหยังค่ะ
บ่เห็นบ่
ทดพักปลูกหญ้าเท่านี้แหละเล็กๆน้อยๆ
ไม่รู้ให้เอาเขียดออกมา
โอ้ยไปหายังเกียดจู
ได้ได้มัน
วัยรุ่นไปเยื้องได้
ก็คือน่ะมันหนาวมันลมแล้วน้ำหมอกมันตกเด้อ
ไปหาสากเด้อเมื่อหาสากหัวโคมเด้อนี่ลงเยื่องแค่นี้มองเขาไทยหน้านั่นเด้
มองสื่อคมอะ คือมองสื่อคมเออมองมองลุงเซงไทยน่ะ
อืม
มองไทยนะ
หมอใครก็งำคันถึงมาเขาเมือง
คันไปหาขุดในยันงูมันอยู่ในหู
เขา
คันเป็นเยื่องแล้วใครแน่
มันได้
มันสิโศกข้าว
ใส่เกิบนี่เด้อไปเยื้องน่ะเด้อ
กลางคืนให้เป็นญาติ
มันไปจะวุดแล้ว
กลางคืนก็บ่ใส่
งูมันออกหากินนะนะ
เอากี่ห้องทำ
อันงูอันงูสามเหลี่ยมเห็นไหม
ห้องแวะ
ทางลาวคือว่างูอันงูดำทานป่องขาวป่องดำไหม
อืมงูสามเหลี่ยม งูสามเหลี่ยม
แห้งเป็นตาญาติ
เอามัน
มักสมเขาเจ้าเอาปลูกบ้านเฮามาก็ได้
ได้ซุมื้อนี้เป็นเบิดเจเวลบ่ลำไยแต่สมัยตะกี้บ่ได้เป็นซุมื้อนี้อยู่
พอแบบคันดินคลองน่ะเจ้มันงาม
เซก็เป็น นะมันเป็นดินคลองดิน
นะ
เพาะพันธุ์ได้บ่จักนี่เนาะ
ดง
ก็เขาว่าให้เอาวินชายใช่เห็นไหมใช้งาน
พริกอันนี้มันบ่แซ่บ
ไปหาซื้อที่แถวแคมป์ของเจ้ปลูก
วินชายคอย วินชายคอย
ไปๆจักมื้อได้รถซะก่อนจะลงไปหาเลาะซื้อที่พู้น
ใช่แหละไปซื้อที่ทั้งทั้งภาคใต้ทั้งภาคเซพุ่นน่ะดินงามงาม
ภาคใต้ เนาะ ออกกันคนละล้านสองล้าน
เสื้อบ่พี่น้องมะเขือหน่วยสังกะปั้นนี่ มันดินงาม เขาปลูกไว้ซื้อมันก็เป็นนี่ทั้งพวกนั้น
ห้ามนะเขาจะแค่พูด
เป็นดินภูเขา
เขาป่าว่ะ
ปลูกมะมี่ม่วงปลูกปลาไว้ก็ได้กิน
ปลูกป่าไว้เนาะคือบ่มีไผรักของกันเนาะ
เขาฮอดบ่กินซ้ำอื้อ
ไม่ได้
มักมี่ปลูกอ่าซุกฮงล้นกล่องอยู่
เฮามักปลูกแล้วก็อ่าเอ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 าคุณแม่ลงไปเฮ็ดไปไว้อยู่พู้นเนาะไปเฮ็ดตูบไว้นะให้คุณแม่อยู่
บ่คันแม่นเฮาเฮามีสวนอยู่พุ่นเฮาปลูกไว้ แต่พอยามเป็นหมากก็ปีหนึ่งลงไปเทื่อหนึ่งอันเด้
ไปเฮาหารกันคนละครึ่งคนละล้าน
ไปซื้อที่ว่ะ
ส่ำสิเอาละคนละล้าน
ซื้อที่ทางอันปากเซพุ่นน่ะ เอาที่ทางนาถูกได้
นะอำมาลาขี้หม้อไปจ้ะ
มันบ่แพงที่ทางนั้น
แรงต่างเนาะ
มีอยู่มีหลานแนะนำให้ไปซื้อทางใต้อยู่พี่น้อง ที่มันถูกพร้อมแล้วก็ดินงาม
ว่าง่ายคือ
ของพ่อครูมัน
มีคนที่รู้จัก
ดินเย็น
คืออยู่หันน้อย
กินจนเกลี้ยงทับบาดโหโห
ดินเย็น
บ่เด้เนาะ
สบายดีพี่น้องโหเหลือหัวมันแก้วไว้ให้นางหัวหนึ่ง
อ้าว มีหยังบ่เบิด
เอาเบิดเลยมักส้มน่ะมาเอ้ยชิมดู
แซ่บแบบ
เสียบเลยว่าฉัน
มือห้องคือ
แม่นบ่
ข้างกับเรือกินเชียกับบ่อิ่ม
โอ้ยยังไม่กิน
มักชมก็แซ่บแซ่บกินเบิดให้เอื้อยกินน้ำ
นี่ได้เลือกกับปีนี่อามาไหนมันหมักสมนะสิไปเพาะพันธุ์เก็ดมาไว้เออก็มันสิออก
ซุมื้อนี่ปลูกหยังก็เป็นได้
ก็ง่วง
มันบ่คือสมัยแต่พ่อแต่แม่
มะม่วงนะ มะม่วงนะก็พังนะเป็นดอกเลยนะ
ออกดอกแล้วบ่
ทางขางคอไก่นะหลายพวกอะไรเดี๋ยวได้ดอก
บ่ต้องรด
โหดมัน
แล้ว
น้ำมัน
เด้อเอาพุ่นซะอีก
ฝุ่นก็ได้กระจายผักไก่เขี่ย
รดน้ำมัน
เอาละแกเอา
นั่นนี่
สมัยแต่พ่อแต่แม่เขานอกประเภทเอ่อต้นไม้น่ะปลูกเพื่อเศรษฐกิจ สมัยซุมื้อนี่ปลูกแค่ปีสองปีก็ได้กินแล้วหมักหมักมี่หมักม่วงอะเนาะ
บ่ทันฮอดปีแล้วมันก็สิ
บ่ถึงบ่ต่อมันก็เป็นไวได้ซุมื้อนี่นะ
มันกระทั่งเจ้าหน่ะใหญ่อ่อนโตล่ะ
ท่านมึง
นั่นนี่นะ
มันก็
ข้อยเห็น
เป็ด
ง่ายไง
ห้อยกัดบ่แม่นเจ้าบ่กัด
บักหลายๆหมา
เฮ้อ
ใครซะ
พี่มอน บ้าสิ
เอาซิมอนนี่
บ้าสิหัวน่ะ
เออบักตามมันเห็น
บ้าว่ะ
กู
ไปกันแล้วล่ะ
สมบัติปีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเขายังบ่
มันกระทันบ่มีนะอ่างามันจนกองลงหดพื้นพี่น้อง
ทำกับป้อนเขานี่
อันนี้เป็นมักพันทันต่อซื้อมาเด้นะ
อยู่ใส่ กระเดียดอยู่หัวกระเดียดต้นที่เดิน
เขาบอกให้เฮ็ดหัวไว้บ่ให้งามันชันลง อันนี้นะ
เอาในมัน
ลมแห้งแล้วมันพัดจนว่านั่นจน
อ้าว กินมะเขือเล่นบ่บัดนี้
เอา
สิลองเพาะพันธุ์
ไม้ค้ำไว้
เอามาใน
หมักส้มไว้เจ้าค่ะ
นี่ไหน
ข้าบ่ตายก่อนก็อาจสิได้กินพี่น้อง
ไหน เอามาละเอามาละ
มันบ่ปานนั้นดอก
มาเสีย
เนาะปลูกซุมื้อนี้เป็นไวตัว
นี่
ต้นไม้อะต้องเอาน้ำ
อีก
นี่
ไปโหดเด้อ
จักหน่อยอีกอีกจักปีจักได้พี่น้อง
นี่
เฮ้ยไปบุญโคตรคง
ใส่พุ่นแล้วใส่พุ่นเรียบร้อยหมดแล้ว
มาบอล
มันแท้เฮ็ดหัวไว้
มาบอล
ก็สิอิหยังเดี๋ยวนี้
เอา
พอแล้ว
เอาไปเพาะพันธุ์
พอแล้วบไหวกะ เอาว่าจะพอพัน
ไปเพาะพันธุ์
พอพันธุ์มาผัดขี้คร้านปลูก
เออนั่นก็บ่ได้เย้ยังบ่ได้
อันที่เขาเต้าเจ้าต่อเนี่ยมันแห้งง่ายตัวซื้อมาแล้วเป็นดอกโลด
นี่จากนั้นก็สิเป็นห่มอยู่กลางเดิน
อัน มักม่วงที่ซื้อมาก็เอามาลาวางวางหนึ่งนี่พี่น้อง มาปลูกแล้วเป็นดอกไปแล้วไอ้ทั้งนั้น
วางเกี่ยวเขานี่เนาะจำปะวางเกี่ยว
บอกเขาต้นหน้าบ้านอำมาลาแต่ขั้นขั้นโทษนี่ก็สิเป็นดอกอยู่นี่เพราะว่าช่วงนี้นะ
โฮดประบุญโฮดชั่วโมง
ต้นมักม่วงมันกำลังออกดอกเด้แต่
ยามมันน่ะ
แต่ว่ามะขามหวานโยนอยู่บ้านแม่
ดกดกจ้ะ
โอ้ยจังหวะสุกบ่ได้ขึ้นจักมื้อ
ของยายรุ่นน่ะโดกกดโพดง่ากับสิฮัก
โดกโดกอยู่ยายรุ่นน่ะโดกอหลีหรอเฮามีสิทธิ์เข้าไปเอาได้อยู่มันเป็นของไม่เฒ่า
เป็นของรุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นละปลูก
โอ้ย ไหลมนไหลมัง
ยังมีสิทธิ์อยู่
ไหล
ยังมีสิทธินะคะเฮายังมีสุดส่วนได้อยู่นะคะ
อำมาลาจะเอาไปทำไมจ๊ะ ที่เยอะแยะเอาไม่ฝังตัวเองก็ไม่หมด
มีชิดเอานะเอามาข้ามพี่น้อง บ่ได้เอาเดินเขาทำเขาดอก
มะขามกระดก แต่ว่ามะม่วงมะม่วงปีที่แล้วดกเนาะดกอยู่ไสก็เป็น แต่ว่าปีนี้พังเบิ่งว่ามันสิดกบ่มันเป็นบางปี บางปีก็บ่ดกบ่จับน้ำเป็นแต่มันบ่จับเว้นบ่ลำไยปีนี้ก็ดกดกไปแล้วก็ดกง่าก็แทบสิหัก
บดก
มันเป็นปีเป็นปีของมัน ปีนี้ก็พังเบิ่งว่ามะม่วงมันสิจับบ่
ไปไปเมื่อหาส่งคุณแม่กันค่ำแล้วพี่น้องเจ้าขา
ค่ำแล้วพี่น้องจ้าก็สิได้แยกย้ายกัน
ข้ามมา
ยาย
นี่
มึงฮะ
คุณแม่น่ะก็เมื่อนอนบ้านกับยายบุญสาวร้อยกับน้องเมยก็กินข้าวแล้วก็อาบน้ำจากที่นี่แล้วก็เมื่อนอนพุ่นแล้วก็แยกย้ายกัน
บ้านไผบ้านมันเจ้าค่ะส่วนนางกับบ้าน
บ้านไปบ้านมัน
น้องทิพย์เดี๋ยวอยากให้จะมารับ
แยกกันนอน
อยู่คนเดียวค่ะ นางอยู่คนเดียวนะคะนางมีมีดนะคะ
นอนไม่ครับ
ในที่นอนนางเข้ามาสิคะเออ
คันผู้ชายเข้ามาละผ่านบ่เจ๊
ว่าลายยายห่างพี่น้อง
ปะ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 
มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เผาไปหาอาบน้ำอาบในกัน อยู่ดีแม่งบัดสกุลสกุลพี่น้องจ๋าไปแล้วจ้า
คำกันหนาว
สบายดี
สบายดี
บายดี
เก็บแล
เอาไปไว้เมย
้ว